สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็พบกับฟ้ากันอีกเช่นเคยค่ะ ฟ้าก็จะนำเรื่องราวดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะพูดถึง 4 ภาวะแทรกซ้อนของโรคไตค่ะ มีผู้ป่วยไตหลายๆคนนะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าเป็นโรคไตทำให้เสียชีวิตได้ไหม จริงๆแล้วนะคะ โรคไตไม่ได้ทำให้เสียชีวิตค่ะ แต่ที่เสียชีวิตเพราะภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเป็นโรคไตนั่นเองค่ะ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนนะคะ มักจะตามมามากมายเลยค่ะ หลังจากที่เราป่วยเป็นโรคไตแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคไตเรื้อรังนะคะ สามารถที่จะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆได้ค่ะ ซึ่งปัญหาสุขภาพนะคะ ก็จะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะเป็นโรคไตวายเรื้อรังนั่นเองค่ะ อย่างเช่นเลยนะคะ 1. ภาวะโลหิตจางหรือภาวะซีดค่ะ ผู้ป่วยไตหลายๆคนมีภาวะโลหิตจาง ภาวะซีดเยอะค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยไตระยะท้ายๆนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่ไตเราเสื่อมค่ะ ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอิเล็กโทรโพยตินออกมาได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าฮอร์โมนอิเล็กโทรโพยตินตัวนี้นะคะ ก็มีส่วนในการกระตุ้นไขกระดูกให้มีการสร้างเม็ดเลือดแดงนั่นเองค่ะ ผู้ป่วยที่มีภาวะซีดโลหิตจางก็จะมีอาการอ่อนเพลีย มึนศีรษะ ไม่มีแรงนั่นเองค่ะ 2 นะคะ โรคกระดูกค่ะ ผู้ป่วยไตมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกเปราะ กระดูกบาง ซึ่งเมื่อไตเสื่อมนะคะ ร่างกายก็ควบคุมแคลเซียม โพแทสเซียมไม่ได้ค่ะ จนทำให้แคลเซียม โพแทสเซียมเสียสมดุล ซึ่งจะทำให้ร่างกายนะคะ ไม่สามารถสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกได้นั่นเองค่ะ 3 นะคะ ภาวะอะซิโดซิส หรือเรียกง่ายๆ ทุกคนเคยได้ยินแน่นอนค่ะว่าเลือดเป็นกรด เมื่อไตเราเสื่อมนะคะ ร่างกายก็จะควบคุมความเป็นกรดด่างไม่ได้ค่ะ เมื่อร่างกายควบคุมความเป็นกรดด่างไม่ได้ ภาวะที่ตามมาก็คือเลือดเป็นกรดนั่นเองค่ะ ซึ่งจะส่งผลกับอวัยวะอื่นๆ อีกหลายๆ อวัยวะได้เลยค่ะ 4 นะคะ โรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตค่ะ มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดตีบตามมานั่นเองค่ะ ซึ่งการที่ไตของเรานะคะ สูญเสียหน้าที่เพียงนิดเดียวนะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้มากกว่าคนปกติถึง 2 เท่าเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในคลิปนี้เกี่ยวกับ 4 ภาวะแทรกซ้อนโรคไต ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามความรู้ใหม่ๆได้ในช่อง 24GL TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ